งเชื้อรานี้เป็นแล้วข้าวไม่ฟื้นต้องรีบหยุดไม่งั้นข้าวแห้งตายไปทั้งต้นไม่ฟื้นแน่ๆโยกเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับวันนี้พามาดูอีกแปลงนึงนะครับของเกษตรกรนะครับที่เขาบอกว่าเขาฉีดเพลี้ยกระโดดไปแล้วเขาคิดว่าเขาเป็นเพลี้ยกระโดดนะเพราะว่ามันมีนกบินนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันยังลามไปเรื่อยๆแห้งตายไปเรื่อยๆดังนั้นผมก็เลยต้องมาดูให้เขาหน่อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใช่เขามีเพลี้ยกระโดดระบาดมาก่อนจริงแต่ว่าสิ่งที่ลามต่อเนื่องไปจากหายจากเพลี้ยกระโดดแล้วคือโรคเชื้อราทางดินโรคเชื้อราทางดินแหวกดูมันจะมีลักษณะแบบนี้เลยคือโคนต้นมีลักษณะสีดำนะครับแล้วก็จะเห็นเส้นใยสีขาวนี้ได้ด้วยนะครับเส้นใยสีขาวนะไม่ใช่ตัวเพลี้ยกระโดดสีขาวๆนะครับเส้นใยสีขาวนี้แหละเป็นเส้นใยของเชื้อราทางดินเลยแล้วก็เวลา เราเป็นเนี่ยมันก็จะแห้งตายไปทั้งต้นรวงก็แห้งไปด้วยแล้วก็อาจจะเป็นหลุมๆยุบเป็นชี้ๆหรือว่าเราอาจจะเป็นกระจายทั่วนาก็ได้แต่ว่า ให้สังเกตที่โคนต้นไว้เป็นหลักว่ามันจะดำๆแล้วก็รากก็จะแห้งไปด้วยนะครับโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ตอนนี้เริ่มระบาดได้ทุกระยะละเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงข้าวเร่งออกหรือเร่งเก่งเท่านั้นแต่ตอนนี้เริ่มเห็นข้าวเล็กเป็นแล้วด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่มีลักษณะเห็นแห้งตายไปทั้งกออย่างเงี้ยบอกได้เลยคุณเป็นเชื้อราทางดินนะครับให้รีบป้องกันและรักษาอย่าเพิ่งรีบหว่านยูเรียมันไม่แตกกอใหม่แล้วนะเพราะว่าถ้าต้นแห้งตายไม่แตกกอใหม่แต่ต้นไหนไม่แห้งตายก็สามารถแตกกอได้อยู่แต่ต้องรักษาโรคนี้ให้ได้ก่อนก็เลยมาเล่าให้ฟังเก่งรู้เรื่องการเกษตร สวัสดีครับ